ตึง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 ปุ๊บปั๊บ มาฮอดแล้วครับโอเค ขอบคุณครับแค่นี้ครับมื้อนี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับ นี่สิมาเป็นพานนะพาน บ่แม่นอันธพาลนะครับนี่มาเป็น พานเอามิมครับเอามิมนี้ที่นี่ครับในต้นขนุนหรือต้นนงมี่ครับ มันมาอยู่ใกล้ เถียงนาหน่อยเอาครับเพราะว่าเวลา ดังไฟก่อไฟมันจะมาอูดมันครับมื้อนี้ย่านมันหนีครับไปเขา เดี๋ยว สิเป็น ผู้กองผู้พันหรือจ่าครับเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิ เอาเบิ่งครับ อันนี้ก็บ่แม่นมืออาชีพนะครับเขาก็สิลองเบิ่งครับนี่ครับ เอาครบบักใหญ่ครับ <laughs> ปันไปเอาอันมิมใหญ่นะครับนี่ครบนี่ ไปเบิ่งครับไปไกลๆว่ามัน สิได้เรื่องบ่ครับ ไป ไปท่านผู้ชมครับ ไป ตึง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 ปุ๊บปั๊บ มาฮอดแล้วครับ ผู้ชมมาเบิ่งครับ นี่ครับหางว่าใหญ่ครับ พอได้ครับพอได้อยู่ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง กะบ่แม่นมืออาชีพนะครับเนาะกะสิมีครบใหญ่นิดนึงครับ ครบเขาก็สิใหญ่หน่อยนึงครับ โอ้พี่ดูเห็นชัดเจนเลย อยู่ใต้ต้นบักมี่เขานี่แหละโอเคครับอ่ะลงมือไป จุดครบกันครับ กะ ได้เรื่องบ่ ไฟก็บ่ติด ผมเห็น บางคนมันก็ใส่ควันน้อยๆครับแต่ว่าเขา ยังบ่ทันได้ชำนิชำนาญครับก็เอาประมาณนี้ครับ นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ ครบเขาครับ ครบใหญ่แล้วครับปันไปตี เผิงใหญ่วะครบใหญ่หลายอ่ะ เอาเลยครับเดี๋ยว มา หัวหน้ามันใกล้จะห้างแล้วครับ โอ้ยห้างแล้วพี่น้อง นิ่มห้างครับ ห้างซ้ำ โอ้ยไม่ได้กินครับ ห้างแล้ว ที่ห้างไว้แต่ว่าถึงว่าอยู่ครับนี่ พี่น้องครับโอ้น่าเสียดายครับมันห้างแล้ว โอ้ห้างซ้ำเลย ห่างครับ เดี๋ยวเขาสิมาสอยเบิ่งโอ้นี่อย่ามากวนมันแม่ผีเสื้อมากวนมัน อ่ะเอามาลองเฉาะเบิ่ง โอ้ยได้น้อยเดียวครับ มันสิห่างครับมีตัวมากวนเขาครับ เอากินอาหารแค่นี้แหละเขาก็เหลือไว้เป็นยาครับ เจอมิมห้างครับ อ่ะ โอเคครับก็ พอสำนี้แล้วครับเขาเอามิมบอกให้เก่งครับ เอาแล้วก็เจอมิมห้างซ้ำ โอเคอ่ะขอบคุณครับแค่นี้ครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ มื้อนี้ก็ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับไปโอเคไป